สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลัง test เครื่องทำ Slurpee นะคะ รุ่น สองโถ สิบสอง ลิตรนะคะ เป็นเครื่องยี่ห้อ Elmeco นะคะ ผลิตจากอิตาลีนะคะ ตอนนี้ก็กำลัง test น้ำนะคะ ลองปั่นน้ำนะคะ เป็นน้ำพันธุ์กับ Blue Summer นะคะ ตอนนี้ ก็เป็นเกล็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงาม หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า สี่ สาม สอง สาม สี่ สาม นะคะ หรือจะติดตามทาง Facebook Fanpage นะคะ เครื่องกดน้ำหวาน Moncoolmart เรามีบริการทั้งขายเช่าและก็รับซ่อมนะคะ หรือถ้ามีเครื่องที่เสียอยู่อยากจะซ่อมก็ เอามาซ่อมที่ร้านได้นะคะ ก็ลองติดต่อกันเข้ามานะคะ จากห้างหุ้นส่วนจำกัด Moncoolmart ค่ะ